สวัสดีครับ คนโคราชบ้านเองวันนี้ได้มีโอกาสได้กลับมาที่บ้านอีกนะครับ นี่ก็เดือนธันวาและอีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้วนะครับ จะมาดูบรรยากาศที่เขาเก็บเกี่ยวข้าวกันหมดแล้วท้องทุ่งนาจะเป็นไง ถึงแล้วนะครับ โอ้เลยถอนมันออกไปบางส่วนแล้ว <coughs> น้ำลดไปเยอะเหมือนกัน ดูแล้วดินน่าจะแข็งใช้ได้ ทำไมไถไม่เข้า ทำไมไม่กดลงลึกๆอ่ะ ทำไมมันเข่าน้อยแท้
ฮะ
ทำไมคือเข่านิดเดียวแท้
มันเริ่มแข็งแล้วเนี่ย
เออ
นี่โคตรต้นกับโคตรขางขอเดี๋ยวค่อยไถที่ซื้อฝนตก
อ๋อ
นี่มึงว่าโคตรขามันไถได้เลยนะไถไว้แข็งก็ไหลดิ
เหรอ
ถ้าฝนตกจะทีเดี๋ยวมันจะต่อ นี่พูดแค่ให้
อ๋อ
โคตรมันขางก่อนแก
อ๋อ
แล้วให้เรามันหนาเองมันขาลูกตัวน่ะขาตกขาแรกก่อนผมตบคุณมองไม่เข่าเลยเลยนะ
เออ เออ ถึงว่าแล้วมันนี่โจไว้แนวเหรอ
ฮะเออไปแนว
อ๋อ
เพิ่งมาถึงไง
แวะมานาก่อน
มึงมาวันนี้แต่ไหนมึงเนี่ย
20เดี๋ยวจะไถตัดต้นข้าวโพดก่อนนะครับ ดินแข็งนะครับ อันนี้ มันเอาไว้แนว เอาไว้ทำพันธุ์นะครับ
ที่สวยมึงก็ไป
บอแล้วกอไม่เอาเมียกินไม่ได้
ฮะ
เมียคั้น แล้วกอซุกป่ะน่ะ
กินไม่ได้
ใช่
มันเป็นหนอน
ว่าไงเจ้ โอ้
หน่วยนี่น้อยนิดนิดก็เอาไปจุด
เก็บไว้ต้มกินนะครับ
มาทาง ไหนถุงนี่นางล่ะ ถุงยานี่นางมีไหมเอาไปให้ลุงก่อนเด้อ
เอาถุงมาไปเอาถุงมาดูปานเอาถุงมาดู
ปาหน้าถุงไปให้นางน่ะในถุงน่ะ มีถุงไหมลูก เออยกกระถางไปยกกระถางไปให้ลุงเลย
เอาเด้อถังมา นี่เก็บไปต้มกินนะครับ
ไปยกไป
มะเขือปลอดสารพิษ ครับ
ไอ้นางนี่ก็งงที่ถุงปมโม
เดี๋ยว เผานะครับจะขั่วกบเย็นนี้ ผัดเผ็ดกบ ใครเอามาให้กบ
พ่อไอที
เหรอ ไอที่รอบก่อนกับพ่อไอที่มาให้ปะ
หรอก
เหรอ
เอาแมวเข้าหายใจก่อน ไก่โล่งมาได้ ที่เป็นน้องที่ตอนตี3ตี4เหลืองรักเป็นอย่าง
โอ้
ข้าว
นี่คนไปหากุ้งมาให้
โอ้โหเดี๋ยวพี่ไปลงอะไรมาที่ปันยัง
ตรง
โอ้โห
ได้ มะกอกมาด่าไหม
ไปอาบน้ำไหมไป
มะกอกต้องก่อนไปท่าไหม
มะกอกอะไรงัวกิน
นี่แกเก็บไปหมดละ
อือหือ
มะกอก บางทีแกหวงแกไม่ค่อยให้เก็บนะ
กุ้งเต้น
ถ้าอยากได้ตอนเช้า
โอ้โห
ไหลดู
ย่า
อย่างเยอะนะโอ้โห
มะกอกไทยใช้ส้มตำมันนะ
นี่นะแก
อย่างหลาย
รู้ไหม
โอ้ตรงของที่เองไปเมืองหวนน่ะ
ทำไ
อือ
เก็บ
มใส่ข้าว
หือ
อะไร
ดูเถอะ
ตัวไหล
โอ้
ไหลนะมันดึงกันอ่ะเดี๋ยวตัวไหล
นี่เนี่ยมันเข้าไปกัด
ปูยักษ์เอาไปให้ปูซาผัก ได้เลยเด้เนี่ยเอ้ยพ่อมึงเข้าใจต้องเอาไปให้ตอน
หือ
แล้วมันเข้าไปกัดไอ้นี่ยังฉันนั่นน่ะ
เช้าไม่ได้ดอกเป็ด
ปัง
ตัวเบลเลอร์เลย
มึงก็ให้ลุงกองไทยอันที่ดักมึงตัว
เดี๋ยวตอนเช้าค่อยไปถ่าย
หือ อ้าวมันคือเดินถอยหลังได้กันเหรอ อันนี้กุ้งนะครับจะ
เอารถไปขึ้นให้น้อง
กุ้งเสด็จ
ไม่ได้มันกินเดี๋ยวมันเจ็บท้อง
บักนาว
นี่มันเจ็บ
เราจะหั่นใส่ก้อยกุ้งนะครับ
อย่ามันกินมันไม่ชอบกินเขาอ่ะ
เดี๋ยวเขายี่ถ่ายทำนี่อย่าไปถูกกุ้งเขายี่ถ่ายวิดีโอ
นี่น่ะ ปากนี่เอาให้ลุง
เออ
ว่าเขา
โอ้ของ ให้ลุง หยิบรถจักรยานเรียกลุงป่องลุงลุงดูเนี่ยหยิบรถจักรยานน่ะ
ไอ้ซื้อหมาถุงใหญ่วายได้นิดเดียวแค่นี้นะ
แบ่งให้ป้าจ้า
ตอนนั้นว่าถุงใหญ่ไม่น้อยนะเว้ย
แบ่งให้ป้าจ้า
นี่นะถุง ขนมไทยนา
ต้องแข็งให้
โอ้มันต้องมัน
นี่หั่นผักเทียมนะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวมันก็เจ็บท้องมันไม่กิน
คุณครูเปี้ยวเขาไม่คุณครูเปี้ยวบอกไม่เห็นหน้าเห็นว่า
ไม่เห็นหน้าซะด้วย
ไม่นั่งไปเจ๋งๆเลย
มีกล่องมีไฟ
เดี๋ยว
เออก็กูเสียนั่งก็กลับ
ไปนั่งกินแล้ว
มีอะไรของ
แต่ยางอะไรเลย
ลืมบอกให้แต่มาพิษลงไม่เอามา
ให้พี่ก่อน
ไอ้กุ้งมันขยี้ตายจังหน่อย
อันนี้ สูตรคุณครู
บางมัน
มืดมืดจังเลยมันจะเสด็จไหมคุณครู
ซอยใบพักยังลูก
มะนาวได้
ถ้ากันก็ลอยต้มไก่ลุยนี่แค่ไอ้ลุงกงต้ม
อันนี้มันเป็นอาหารนะครับผมจะ
อร่อย
ที่จะมาเป็นกุ้งเสด็จ
ลาบกันก็อร่อยนัวนายกันเลยกินปลาลีขอไปให้เล็กน้อยกินเมื่อจากร้านชามงวม ปลาลีมึงก็วะ
ให้เรื่องไม่เอาเลย
กุ้งเต้น
เรียกไปเอานั่นเด็กเพราะมันเอามาเร็วเลยมันอดใจไม่ได้มันกินเมื่อเที่ยงร่างชามงวมหลานไม่เห็นได้กิน
เนี่ย
ปลาลีมึงไหน
ต้มเหรอ
เดี๋ยว
ครัวตามไปนะครับ
กินคนเดียวเมื่อเลยแล้วก็นั่งเล่ากันได้
ที่แรกก็ยังว่าลาบเลยนะ
ฉันทันเรียกเดี๋ยวลาบกินกันเนาะกินว่า
เราไม่ได้กินก็อร่อยนิดหน่อย
กินลาบรู้ว่าเขาลาบลาบไก่คือลาบหมูไหม ไม่คือ ไม่คือลาบ
ของเจ้า
ลาบไก่มันลาบก็สูตรนี้น่ะ
ใส่แบบพักเลย
ชิมก่อนไหมหรือไม่ต้อง
ลาบไก่ทำนาน
มันเหนียวหมดแล้วนะ
เนี่ยซับ ลวก
ทีนี้ก็ต้มหมูนั่นก็
เป็นไง
เป็นไงไม่รู้
ขาดอะไร
อร่อยลาบ กัน
อันเหนียวมาชิมดูอันเหนียว
ข้าวเด็กเขาไปต้ม
อันเหนียว
แต่เมื่อปีแหละ
ใส่แบบพักเลยเด้อ
ไปพักเลย
เอาหน้าใหม่มึงนี่แมงเนี่ย
จากกระปูจังไง
เอามึงโทรถามมาเหรอ
ไอ้ที่มันเลยประสานงานดีน่ะมันบอก
มันบอกเขาแล้ว
นี่แหละ
โอ้โหแบบพักลืมซอย
พูดเลยพูด
ลืมซอยด้วย
มันบอกว่ามาแล้วเป็น มาแต่บอกว่าจะกลับมากินอันนึง
อันเหนียวอ่ะ อันเหนียว
เหนียวช้อนมาชิมนะ ช้อน
ไหนช้อน
ช้อนมีช้อนอยู่เด้
ไม่รุ่นหมอไม่ช้าด้วย
นะนะ
เออ
แล้วกันนี่เลย
มือจะหน่อยนะครับวันนี้
หมอหัวทิ่มลงเหลือ
เอาใส่อะไร
เป็นไง
ใส่อะไรอีก
ขาดอะไรไหม
มะนาวอีกไหม
นี่คืออะไร
สามหล่อหัวทิ่มลงเมา
คือ
เอาดีๆพอดีนะ
โอเคไหม
พอแล้วนะ
แม่ก็ให้ตัวเขียวกันไป
แล้วแม่ลงจะ
ใส่ที่เบรกมั้ย
ไป
ลุงปองชิมผ่านไหม
เดี๋ยวมันก็นั่งกินบนโต๊ะนี่ก็ได้เอาหมอนลงเอานี่ลง
เป็นไงลุงปอง
ต้องใส่
ขาดอะไรพอดีไหม
เปรี้ยวชอบเปรี้ยวไปเลย
พอดีใช่ไหม
ถ้ามันเปรี้ยว
โอเค
นี่บีบมะนาวใส่กันเองเด้อ
จะลวกอร่อยไหมขอจะคำนะ
นี่ก็ นี่ก็คือลีไหมล่ะ
ไข่กิน
ชิมจนเมดจาก
ที่ปลี
เดินชิมไป
ไอ้เป็กเค็มด้วยมาที่นี่เป็กเค็ม
เป็นเฮือมันไม่กินดอก
โอ้
กินของดิบ
จะคำหนึ่ง
เขาเราป้อนช้อนเดียวกันมันไม่กินดอก
เนี่ย เสบนะลุงปองติดใจ
กะเหล่าอ่ะ
เออ ลุงปองติดใจใหญ่เลย ปาน ชิมไหม
ตักใส่จาน
ฮะ
เป็นไงพ่อไม่เข้ามาก
ปานกินไหม
นะ
เออโอเค
เออไปก้อย
แป๊บเดียว
ได้
เอาถือปันถือดีๆถือให้ลุงกอง
ลวกสักครึ่งน่ะ
บ้านอย่างนี้
ลวกมันอันนี้ก็ตังหลาย
โอ้โห
แม่แค่ลวกไปซุกอย่างทำไม่ได้
โอ้โห โอ้โห
กินบ้านน่ะ
ที่มันปีเตาแก๊สให้แม่เลยเนาะ
ปิดแต่นุ่น โอ้
มึงมึงชิมหรอย่างแล้วนี่จิ๊บเค็มหน่อย
กินข้าวเดี๋ยว
นักน้ำปลา
ได้กินช่วงยุดแล้วไปดัก
แบบ
ที่เค็มหน่อยนึง
ที่เค็มที่เค็ม
ที่เค็มที่เค็ม
ต้องเปลี่ยน
ทีหลังนะทำสีไปก่อน
เปลี่ยนสูตรไปเรื่อย
เดี๋ยวลองปักมือกัน
ขนมปังปลาซิว
เดี๋ยวเจอกันอีก
กุ้ง
คลิปหน้านะครับ
จะไม่ชอบขนมปัง
สวัสดีครับ
นี่จิ๊ดเค็มหน่อย
กินข้าวเดี๋ยวอร่อย
นักน้ำปลา
ได้กินช่วงหยุดแล้วไปดัก
แบบ
แต่ถ้า
จิ๊ดเค็มหน่อยนึง
กินแล้วไม่
พริกเค็มพริกเค็ม
เค็มติ๊กเค็มติ๊กเค็ม
เออ ต้องเปลี่ยน
ทีหลังนะทำสีไปก่อน
เปลี่ยนสูตรไปเรื่อย
ขนมปังปลาซิว
เดี๋ยวเจอกันอีก
กุ้ง
คลิปหน้านะครับ
จะไม่ชอบขนมปัง
สวัสดีครับ